ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2568 เผย 2 กลุ่มหลักได้รับเงินสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2568 รอบใหม่ โดยเตรียมความพร้อมเปิดตัวลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ช่วยเหลือค่าครองชีพผู้มีรายได้น้อย และทบทวนสิทธิ์รายเก่า ซึ่งจะทำทุกๆ 2 ปี หลังจากรอบล่าสุดที่เปิดให้ลงทะเบียนเมื่อปี 2565 เมื่อวันที่ 5 กันยายน ถึง 31 ตุลาคม โดยการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ เตรียมพร้อมจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนรายใหม่ปี 2568 แล้วปลายเดือนมีนาคมนี้ ตามช่วงเวลาที่ได้กำหนดไว้ โดยมี 2 กลุ่มใหญ่ที่จะได้รับสิทธิ์เงินช่วยเหลือในทุกๆเดือนคือกลุ่มที่มีบัตรอยู่แล้วปัจจุบันจำนวน 14.5 ล้านคน กลุ่มที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ส่วนหนึ่งมาจากประชาชน และผู้ที่พลาดสิทธิ์ในครั้งก่อนหน้า ซึ่งกลุ่มเดิมไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ โดยจะนำรายชื่อไปคัดกรองสิทธิ์อัตโนมัติ และทำการคัดกรองผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามเกณฑ์ใหม่เพื่อช่วยเหลือกลุ่มที่จนจริง ขณะที่กลุ่มใหม่ต้องลงทะเบียนใหม่ โดยคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐสำหรับผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อนเข้าเกณฑ์คุณสมบัติรวมถึงกลุ่มตกหล่นที่ลงทะเบียนในปี 2565 เป็นต้น